ธรรมะเรื่อง ตายแล้วฟื้น ยมทูตมารับผิดตัว ตายครั้งแรกพบชาย4 คนมารับ วันนั้นเป็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2495 ข้าพเจ้าได้ไปทำกิจวัตรประจำวันของข้าพเจ้า คือเป็นครูน้อยประจำโรงเรียนประชาบาล ตำบลสามโก้ วัดมงคลธรรมนิมิตร อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองตามปกติ แต่วันนั้นเป็นวันที่ข้าพเจ้ารู้สึกเกลียดคร้าน ไม่มีกำลังใจที่จะสอนเด็ก และประกอบกับความง่วงผิดปกติ ซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่ได้ไปอดนอนที่ไหนมา แต่เป็นเหตุใดไม่ทราบ ทำให้ข้าพเจ้าง่วงอยากจะหลับอยู่เสมอ ในวันนั้นเลยเป็นเหตุให้จิตใจของข้าพเจ้าไม่เป็นปกติ แต่ข้าพเจ้าก็จำทนสอนต่อไป จนหมดเวลา 15.15 ซึ่งเป็นเวลาเลิกทำการสอน พอปล่อยเด็กกลับบ้านแล้ว ข้าพเจ้าก็เดินมาบ้าน ซึ่งห่างจากโรงเรียนประมาณ 3 เส้นเศษ ข้าพเจ้ามาถึงบ้านก็เริ่มผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว และปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน คือหุงข้าว กวาดบ้าน ถูบ้าน และอาบน้ำตนเองและบุตร เมื่อเสร็จงานบ้านแล้ว ข้าพเจ้าก็นำเสื่อมาปู และนอนเล่นกับบุตร2 คน ในขณะนั้น เวลา 4:30 เศษ ต่อมาข้าพเจ้าหลับไปเมื่อไหร่ไม่ทราบ มารู้สึกตัวต่อเมื่อตัวข้าพเจ้ามายืนอยู่ใต้ร่มไม้ มีร่มมะพร้าวขนุน มองดูสวยงามมาก มะพร้าวและขนุนกำลังผลดก แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าที่ข้าพเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ใด ข้าพเจ้ามองดูไปรอบๆตัวของข้าพเจ้า บังเอิญสายตาของข้าพเจ้าก็มองไปพบถนนสายหนึ่ง ยาวเหยียดไปข้างหน้า ด้วยความอยากรู้ ข้าพเจ้ายกเท้าจะเดินไปเที่ยวถนนสายนั้น แต่ยังไม่ทันที่เท้าของข้าพเจ้าจะถูกกับถนน ข้าพเจ้าก็ต้องสะดุ้ง เพราะได้ยินเสียงพูด แต่เสียงดังเหลือเกิน ดังคล้ายตวาด เสียงนั้นดังมาจากข้างหน้าของข้าพเจ้าว่า อ้อ บุญชูเหมาะเลยมาเถิด นายให้มารับถึงเวลาแล้ว ข้าพเจ้าได้ยินดังนั้นก็บอกเขาว่าไม่ไปหรอก พร้อมกับผะออกวิ่งทันที แต่ชายทั้งสี่คนมารับก็เดินตามและพูดว่า ถึงเวลาแล้วไม่ไปไม่ได้ ข้าพเจ้าก็หันไปบอกเขาว่า ลุงไปบอกกับนายเถิดว่า ฉันผัดไปก่อน ฉันยังไม่ไปหรอก แต่เขาก็ตอบมาอีกว่า ผัดกับข้าไม่ได้ เองต้องไปผลัดเอง เมื่อหมดทางเลี่ยง ข้าพเจ้าจึงบอกว่า ถ้าเช่นนั้นต้องคอยก่อน ฉันต้องไปบอกคนทางบ้านเสียก่อน เพราะที่มาเที่ยวนี้ไม่มีใครรู้ แล้วข้าพเจ้าก็เดินมาหน้าบ้าน และเดินเข้ารั้วบ้านขึ้นบันไดไป ก็พบว่าบนบ้านสว่างไปด้วยตะเกียงเจ้าพายุ และมีชาวบ้านมานั่งกันอยู่เต็มบ้าน พร้อมทั้งร้องไห้ ข้าพเจ้าขึ้นบันไดได้ก็ผะวิ่งจากตรงบันได ไปหาสามีของข้าพเจ้า ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆหมอ ข้าพเจ้าเสียหลักสะดุดชายเสื่อล้มลงไป เมื่อข้าพเจ้าลุกขึ้นมา ชาวบ้านใกล้เคียงที่มานั่งอยู่บนบ้าน ข้างๆข้าพเจ้านั้น ต่างพากันถอยหลังหนี ไปรวมกันอยู่หน้าครัวหมด และต่างชิงถามกันว่า ครูฟื้นแล้วหรือ ครูไม่ตายหรือ ครูไม่ได้หลอกพวกฉันไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าก็บอกพวกนั้นว่าอย่ากลัวฉันเลย แต่ฉันอยากจะพูดอะไรด้วยสักหน่อย แล้วก็จะต้องไป เพราะเขามารับฉันแล้ว ฉันอยู่ไม่ได้ ฉันยังไม่อยากตาย ขอผลัดเขา เขาไม่ยอม เขาบอกให้ไปผลัดกับยมบาลเอง ฉันจึงจะต้องไป และฉันขอร้องทุกๆคนว่า ขอให้เก็บศพฉันไว้3 วันก่อน ถ้าไม่กลับหมายความว่าเขาไม่ยอม จึงค่อยจัดการเผา พอดีได้ยินเสียงสุนัขหอนขึ้น และข้าพเจ้าได้ยินเสียงเรียกข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงบอกว่า โน่นเขาเร่งมาแล้วฉันไปละ ลาก่อนทุกๆคน นายเจ๊กที่เป็นหมอ แกจึงเอาธูปเทียนมาให้ข้าพเจ้าและบอก พระอรหัง พระอรหันต์ ตอนนี้ข้าพเจ้าเกือบจะหมดสติแล้ว รับคำพระอรหันต์ได้2 ครั้งก็หมดสติวูบไป มารู้สึกตัวว่าตัวของข้าพเจ้าเอง ได้มาเดินอยู่บนถนนสายนั้นเสียแล้ว ตายครั้งที่สองพบยมบาล ในระยะที่ข้าพเจ้าฟื้นและตายไปใหม่นี้ คือฟื้นตอนประมาณ 4 ทุ่ม และตายไปใหม่ประมาณ 4 ทุ่ม 6 นาที ตลอดทางที่เดินไปนั้น ข้าพเจ้าอยู่ตรงกลาง มีคนขนาบข้าง2 คน และอยู่หน้า2 คนหลัง1 คน เดินมาพักใหญ่ จึงมาพบโต๊ะตั้งอยู่ข้างทางเดิน มีอาหารหลายชนิดตั้งอยู่บนโต๊ะ มีเหล้า ข้าว หมูไก่ ขนมจีนน้ำยา และขนมอีกหลายชนิด คนทั้งสี่ตรงเข้าไปที่โต๊ะ และเรียกข้าพเจ้าว่า บุญชูยังไม่ได้กินข้าวมากินเสียสิ ข้าพเจ้าก็ตรงเข้าไปกินกับเขา เมื่ออิ่มแล้วก็ถามเขาว่าของของใคร นี่เรามากินของของเขา เขาไม่ว่าเอาหรือ คนที่มีท่าทีว่าเป็นหัวหน้าบอกข้าพเจ้าว่า ไม่มีใครว่าหรอก เพราะเส้นผีไว้ อีก2 วันข้าจะกลับมาเอา ข้าพเจ้าถามเขาว่าบ้านใครเล่า เขาตอบว่า โน่นยังไงเล่า บ้านนางหล่ำหัวตะพาน เขาทำบุญต่ออายุไว้ อีก2 วันเถิด ข้าจะมาเอาตัวไป ข้าพเจ้ามองตามมือ ก็เห็นบ้านหลังนี้ อยู่ข้างๆบ้าน บ้านหนึ่งมีลูกกรงสีเขียว ต่อจากบ้านนางหล่ำมาอีกพักใหญ่ จึงพบขบวนคนยืนอยู่สองฟากถนน ต่างชโยโห่ร้องรับข้าพเจ้า และร้องบอกกันว่า พวกเรามาอีกคนแล้วโว้ย ข้าพเจ้าบอกกับเขาว่า ฉันไม่มาเป็นพวกแกหรอก พวกนี้ส่วนมากไม่นุ่งผ้ากันเลย จากพวกนี้ไปก็ถึงสวนดอกไม้ใหญ่ ดอกนั้นสวยมาก เป็นทองคำทั้งดอก ใบเป็นสีเขียว เป็นมันเหมือนมรกต ข้าพเจ้าตรงเข้าไปเก็บบ้าง ก็ถูกห้ามไม่ให้เก็บ เขาบอกว่า ถ้ายังอยากจะกลับแล้วก็อย่าไปเก็บ ถ้าเก็บแล้วเองจะกลับไม่ได้ ข้าพเจ้าต้องเดินผ่านมาด้วยความเสียดาย ต่อจากนี้มีบ้านเล็กๆเป็นแถว ข้าพเจ้ารู้สึกสงสัย เพราะน้อยบ้านนักที่จะมี 2 ถึง 3 คน โดยมากบ้านละ1 คน บางบ้านมีคนอยู่ใต้ถุนเต็มไปหมด ข้าพเจ้าถามก็ได้ความว่า ที่บางบ้านมีคนอยู่มาก น้อยบ้าง เกี่ยวกับทำบุญของแต่ละบุคคล บางคนทำบุญไว้ดี ก็ได้อยู่บ้านสวยงาม บางคนร่วมกันทำบุญ สร้างด้วยกัน ทำพร้อมกัน ก็ไปอยู่บ้านเดียวกัน บางคนทำบุญ แต่ก่อนที่จะทำว่าเขาเสียก่อน ทำโดยไม่ตั้งใจจะทำ ก็ไปอาศัยใต้ถุนเขาอยู่ ต่อจากบ้านที่มีเรียงรายไปอีกไกล เดินพักใหญ่ ก็พบลานกว้างใหญ่ มีต้นไทรขนาด20 คนโอบ มีแท่นหินและโต๊ะหิน อยู่โคนต้นไทร มีชายคนหนึ่ง ดำผมหยิกตาพอง รูปร่างใหญ่โต นั่งอยู่บนแท่นหินนั้น ชายทั้งสี่และข้าพเจ้าเดินมาถึงตรงนี้ ก็ถูกเรียกว่า เฮ้ย พามาตรงนี้สิ มาถามไถ่กันดูก่อน อีนี่ดื้อนัก เรียกไม่ค่อยจะมา ข้าพเจ้าและชายทั้งสี่ จึงเดินเข้าไปหยุดตรงหน้า พอข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นดู ก็รู้สึกดีใจว่า ยมบาลคนนี้ รูปร่างเหมือนนายเชย สิงหมี ผู้ใหญ่บ้านที่ข้าพเจ้ารู้จัก จึงถามว่า อ้าวแต่เชย มาเมื่อไหร่เล่า แต่กลับถูกตวาดว่า เชยเชยอะไร เอ็งรู้จักข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำให้ข้าพเจ้าเงียบเสียงทันที แต่ก็ยังนึกสงสัยว่า ยมบาลนี่ ถ้าไม่ชื่อเชย ทำไมรูปร่างจึงเหมือนผู้ใหญ่เชยจริงๆ คล้ายกับจะเป็นลูกฝาแฝดทีเดียว แต่ยมบาลตัวใหญ่มาก ข้าพเจ้าจะพูดกับยมบาลต้องแหงนหน้าดู ข้าพเจ้ายืนอยู่ตรงหน้า คล้ายเอาลูกหนูไปยืนอยู่ตรงหน้าวัว ทีเดียว เอ็งทำไมดื้อนัก ข้าให้คนไปรับยังวิ่งหนี ข้าพเจ้าตอบไปว่าฉันเป็นห่วงลูก เพราะลูกยังเล็กอยู่ คราวนี้ยมบาลสะดุ้งทันทีร้องว่า อ้าวพวกมึง ทำไมไปทำระยำอย่างนี้เล่า ผิดตัวเสียแล้ว อีนั่นมันไม่มีลูกนี่หว่า เสร็จแล้วก็ไปพลิกบัญชีดูและบอกว่า อีกคนนั้นชื่อบุญชูจิตทองบ้านต้นโพหมู่1 จังหวัดสิงห์บุรี ตายเวลา 1:30 เป็นไข้ทับฤดูตาย อีนี่ตายตั้งแต่ 5 โมงเย็น เป็นลมตาย ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัว เองจัดแจง เตรียมไปเอา อีกคนนั้นมา เดินชมสภาพเมืองนรก พอสี่คนนั้นเตรียมตัวไป ยมบาลก็หันหน้ามาบอกกับข้าพเจ้าว่า จะดูอะไรก็ดูเสีย ประเดี๋ยวจะให้เขาเอากลับไปส่ง ข้าพเจ้าจึงเดินดู เห็นทนายความคนหนึ่งกำลังขึ้นต้นงิ้ว ต้นงิ้วนี้น่ากลัวมาก คือสูง แหงนมองเห็นยอดลิบๆ หนามไม่ยาว แต่พอขึ้นไป หนามยาวออกเองได้ แทงทะลุท้องทะลุออกมา ตายอยู่กับหนาม เขาก็เอาคีมเหล็ก จับตรงเอว ดึงออกมาวาง ตรงโคนต้น เอาน้ำในโอ่งใหญ่มาราด แล้วกลับฟื้นขึ้นมาอีก จะเลี่ยงไม่ได้ เพราะใต้ต้นก็มีทหาร ถือหอกคอยแทง ข้าพเจ้าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นต้นงิ้ว ซึ่งข้าพเจ้ารู้จักชื่อม้วน จึงถามเขาว่า เอ๊ะ ผู้หญิงที่ขึ้นต้นงิ้วด้วยหรือ เขาบอกว่าทำไมเล่า มันนอกใจผัว ไปเป็นชู้กับตาหอม ต่างขึ้นขึ้นลงลงอยู่เช่นนั้น ข้าพเจ้ายังได้พบชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าเคยรู้จัก ชื่อในเปลือง จินดาวัฒน์ ถูกตัดนิ้วด้วนกุดหมด ถามได้ความว่าชอบยิงนกในวัดเสมอ บางคนก็เคยทุบหัวควาย ก็ถูกล่ามโซ่ และถูกเชือดเนื้อเสียงร้องอู้อู้น่ากลัวมาก ข้าพเจ้ามองดูด้วยความหวาดเสียว พอข้าพเจ้าเดินดูต่อไปอีก ก็ได้ยินเสียงยมบาลบอกกับข้าพเจ้าว่า หิวข้าวก็ไปกินสิ ของเราอยู่โน่น ข้าพเจ้าจึงเดินไปดู เห็นโต๊ะใหญ่ตัวหนึ่งมีของเกือบเต็ม มีขันใส่ข้าว ซึ่งข้าพเจ้าจำได้ว่า ขันลูกนี้ ข้าพเจ้าเคยใส่ข้าวไปใส่บาตร ข้าวยังเต็มขัน และควันร้อนขึ้นฉุยอยู่ ทั้งๆที่ขันลูกนี้ ข้าพเจ้าจำได้ว่าอยู่ที่บ้านของข้าพเจ้า หม้อแกง ถ้วยชามถาด ที่ข้าพเจ้าพบที่นี่ ก็ยังอยู่บ้านข้าพเจ้าทั้งนั้น นอกจากนี้ยังมีน้ำขวดตั้งโต๊ะ ข้าพเจ้าจึงถามเขาว่า เอ๊ะ ของฉัน ทำไมไม่มีน้ำครึ่งขวดเท่านั้นล่ะ และบางโต๊ะทำไมไม่มี เขาบอกว่า พวกเมืองมนุษย์นั้น เต็มที มันไปทำบุญ มันเอาข้าวกับขนมไปทำเท่านั้น มันไม่เอาน้ำมาทำบุญ มันจึงต้องอดน้ำ ข้าพเจ้าได้ถามถึงวิธีทำบุญด้วยน้ำก็ได้ความว่า ให้เอาน้ำไปใส่ขวด หรือขันที่ตั้งอยู่หน้าพระสงฆ์ เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วจึงกรวดน้ำแผ่กุศลต่อไป น้ำที่นำไปใส่ขวดหรือขันนี่แหละ จึงจะได้กินน้ำ ถ้ามิฉะนั้นแล้วจะไม่ได้กินน้ำ ข้าพเจ้าจึงบอกกับเขาว่า ฉันได้กลับมา จะไปบอกพวกชาวบ้าน พบบัญชีคนตาย เมื่อข้าพเจ้าเดินออกมาตรงโต๊ะอาหาร ยมบาลก็โยนบัญชีมาให้ข้าพเจ้าดู ในบัญชีนั้นมีตัวหนังสือใหญ่ๆ แผ่นกระดาษใหญ่ เท่ากับแผ่นกระดานดำที่สอนเด็ก ข้าพเจ้ามองดู มีชื่อคนมาก แต่ข้าพเจ้าก็พยายามจำแต่คนที่ข้าพเจ้ารู้จัก จำมาได้ดังนี้คือ 1. บุญชูจิตทอง ตี 1:30 ไข้ทับฤดู 5 กุมภาพันธ์ 2. นางหล่ำ 7 กุมภาพันธ์ 3. นางฉายบุญวงศ์ 4 มีนาคม ข้าพเจ้าจะขอเปิดดูอีก แต่เขาไม่ยอมให้เปิด เขาบอกว่าเองหมดสิทธิ์ที่จะเปิดแล้ว เองเป็นคนใจบุญเปิดไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปเที่ยวบอกเขาหมด เมื่อก่อนนี้เองเป็นคนทำบัญชีให้ข้า ข้าคิดถึงเอง อีก5 ปี ข้าจะให้ไปรับ เพราะเองจะลำบากอีกมาก ข้าพเจ้าบอกว่าอีก5 ปีฉันไม่มาหรอก ยมบาลหัวเราะแล้วพูดว่า เองอยากลำบากก็ตามใจเอง แต่ถ้าเองไม่มาเองต้องบวชลูกให้ข้า ข้าก็จะไม่ไปรับเอง แต่ว่าจะให้คาถาเองไว้ป้องกันตัวบทหนึ่ง เองพยายามท่องอยู่เสมอ อันตรายและความลำบากจะลดน้อยลงไป คาถานี้เองบอกให้ทั่วๆไปเถิด เอาบุญ เพราะต่อไปในเมืองมนุษย์จะยุ่งใหญ่ เองคอยจำนะ ข้าจะบอกให้ ก่อนท่องนะโมซะก่อนนะ แล้วท่อง จะลงจากบ้าน หรือจะนอน ท่องอยู่เสมอๆ จะคุ้มภัยเองได้ คาถามีดังนี้ ปโตเมตัง ประชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ข้าพเจ้าจำไว้ เพื่อนำมาบอกยังโลกมนุษย์ต่อไป และก็เป็นที่น่าแปลกว่า ข้าพเจ้าได้ฟังเพียงครั้งเดียวก็จำได้
จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้าถึงคราวระทมทน โอ้ชีวิตน้องล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกทนอาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้ว ตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร นิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรม ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อน เชิญปวงเทวดาเข้าไหว้วอน ขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา หนีปวงโรคาที่เบียดเบียนแสงแววชีวาเปรียบแสงเทียน เปรียบเทียนสิ้นแสงยามแรงลมเป่า ชีพดับอับเฉาเหมือนเงาไรดวงเทียน จุดเทียนถวายไม้บนบูชาร้องเรียน โรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนทานลมพัดโบยโรครุมเราร้อน แรงโรย หวนโหยอาวรณ์อ่อนใจ ทำบุญทำทานกันไว้เธอเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณปางก่อนได้ ขอบุญคุ้มไปชีวิต ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา แสงเทียนบูชาจะดับพันแสงเทียนบูชาดับลับไป